มาคุณชัยสวิตเซอร์แลนด์มาต่อเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทย มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับโทรมาบอกว่ามีสามีเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์แต่ไข่ทิ้งไว้ที่ประเทศไทยรับผิดชอบอยู่แต่ปัญหาคือว่าเด็กไม่มีพาสปอร์ตสวิตเซอร์แลนด์จะทำไงดี ปัญหานี้ปัญหาใหญ่ผมอยากให้คนไทยที่อยู่ประเทศไทยอ่ะได้ฟังจุดนี้ว่านะครับผมว่าถ้าสามีของคุณหรือเป็นแฟนคุณไข่ไว้ทิ้งไว้ที่ประเทศไทยต้องทำไงบ้างมาดูขั้นตอนนี้อันดับแรกต้องขอขอบคุณ ลูกค้าผมอ่า คุณลูกค้าผมคุณไปยิ่ง นะครับที่ส่งช็อกโกแลตมา สี่จุด ห้า กิโล เป็นกำลังใจให้คุณชัยนะคะสู้ๆต่อไป ของขวัญคุณชัย อันนี้ช็อกโกแลตนะครับผมโอ้โหนี่ขนาดนี้ สี่จุดห้า กิโลดูนี่โอ้ ขอบคุณมากนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะคุณชัยก็ให้ความรู้ต่อไปนะครับแล้วก็ขอบคุณมากที่ช็อกโกแลต โอ้ เริ่มเทิมเลยนะครับขอบคุณมากเลยนี่นี่นี่ดูนี่ช็อกโกแลต สี่จุดห้า กิโล นะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่บอกคุณชัยเป็นกำลังใจให้นะทำดีต่อไปไม่ต้องสนใจใครขอบคุณมากครับเราก็ไม่สนใจใครเราก็ทำดีกว่าไปแล้วก็ให้ความรู้คนไทยต่อไปนะครับเนาะ โอเค อันนี้ขั้นตอนนี้ไปก่อนมาเรามาคุยเรื่องนี้เดี๋ยวจะคุยเจ้าของเรื่อง นะครับผม โอเค โอเค สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับได้ยินไหมครับผม
ค่ะได้ยินค่ะ
โอเคไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลนะเราจะมาแก้ปัญหาตัวนี้ให้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมตอนนี้ไม่ใช่คุณคนเดียวที่ฟังอยู่นะครับเพราะว่ามีหลายๆคนนะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับหรืออยู่ประเทศไทยที่สามีนะครับหรือแฟนเนี่ยไม่ได้แต่งงาน ด้วยกันแล้วมีครอบครัวที่ต่างประเทศต้องทำไงกันบ้างเรามาพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับอ่ะอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าแฟนของคุณไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลแค่อยู่ประเทศไหนเท่านั้นเองและลูกอายุเท่าไหร่ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลครับ
ค่ะแฟนอยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะตอนนี้ลูกเจ็ดขวบค่ะสองคนเป็นแฝดสองคนอีกคนหนึ่งเป็นออทิสติก
ครับ เป็นแฟน
เป็นออทิสติกอะค่ะป่วย
ครับอือหือ
ค่ะ
ครับแล้ว อายุเจ็ดขวบเนี่ยแฟนคุณอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมครับผม
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเออเขาจะอยู่สวิตเซอร์แลนด์ตลอดเขาจะเอ่อบินกลับมาหาลูกเขาอ่า ปีละครั้งค่ะ
อือหืออือหือ
แต่ ช่วง ช่วงตอนลูกเด็กๆอ่ะเขาเขาบินมาก็จะอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์
อือหือ
เอ่ออาทิตย์กว่าๆแล้วจากนั้นเขาก็เหมือน ไปไปไปเที่ยวประเทศเอ่อเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยไม่ค่อยได้สนิทสนมกับลูกเท่าไหร่
ครับ อือหืออือหืออือหือ ถามหมอทุกวันนี้เขาส่งให้คุณไหมครับ
ค่ะส่งส่งให้ทุกเดือนค่ะ
ส่งให้ทุกเดือนนะเดือนละเท่าไหร่ครับ
เดือนละห้าหมื่นบาทค่ะ อ่าลูกสองคน
สองคนนะ ก็ตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับสวัสดีครับจากพัทยาค่ะนะครับผมคุณฟุตเตอร์ชูนี่นะครับแล้วก็คุณ วานพรนะคุณวานพรแชร์ต่อนะครับความรู้ดีๆจากคุณชัยซิสแลนนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ห้าหมื่น บาทถามว่ามีความรับผิดชอบไหมมีความรับผิดชอบ แต่เขาแต่งงานกับคุณไหม
ไม่ไม่ได้แต่งค่ะไม่ได้จดทะเบียนค่ะ
ไม่ได้แต่งไม่จดทะเบียนและลูกของคุณตอนนี้ถือสัญชาติอะไรสวิสหรือว่าสัญชาติไทย
สัญชาติไทยค่ะเพราะว่าหนูกลับมาคลอดที่เมืองไทยอะค่ะ
เล่าให้ฟังก่อนคุณไปเจอเขาได้ที่ไหนที่สวิตเซอร์แลนด์ยังไง
เอ่อตอนแรกเลยก็คือแบบเอ่อเอ่อเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งอะค่ะเว็บไซต์หาคู่อะค่ะ
ไม่ต้องบอกชื่อนะ
อ่า ค่ะทีนี้ก็เจอเจอกันก็ประมาณเอ่อ
ครับ
หกหกเดือนคุยกันมาได้ระยะประมาณหกเดือนค่ะหกเดือนเอ่อประมาณปีหนึ่งค่ะเดินทางไปเยี่ยมเขาที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็ไปไปไปครั้งแรกก็สองเดือนแล้วแล้วหนูก็กลับมาแล้วพอเสร็จแล้วหนูก็ไปอีกรอบที่สองรอบที่สองก็คือตั้งท้อง
อืม อืม อืม
อ่าตั้ง ท้องอยู่ที่นู่นก็ก็มี plan อ่ะจะไปอยู่ที่นู่นแล้วก็
อืม
อ่าเที่ยวเที่ยวเที่ยวรอบรอบเอ่อประเทศนะคะเที่ยว
อืม
ทุกประเทศเนี่ยมีแผนทีนี้ก็ไปก็ไปถึงเอ่อที่สที่สเปนก็เลยเอ่อตั้งท้องน้องก่อน
อืม ครับ
อ่าตอนค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เอ่อพอรู้ว่าท้องแล้วก็ไปเอ่อฝากท้องที่ก็กลับที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะไปฝากท้องที่เอ่อเอ่อสวิตเซอร์แลนด์แล้วหลังจากนั้นพอแฟน
อือฮึ
ฝากฝากท้องที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ครับ
ตอนนั้น
ครับ
ค่ะแล้วแล้วพอหลังนั้นก็เอ่อแฟนก็ ก็คือแบบแฟนก็ก็บอกว่าก็คืออยู่อยู่ที่เนี่ยเอ่อไม่ได้นะก็คือแบบเหมือนมันมันมีค่าใช้จ่ายเยอะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึครับ
ค่ะแล้วทีนี้ก็แฟนก็เลยก็เลยบอกว่าเอองั้นเดี๋ยวกลับเมืองไทยก่อนแล้วกัน
อืม
ประประมาณประมาณเนี้ยค่ะแล้วตอนนั้นวีซ่าวีซ่าหนูยังไม่ไม่หมดนะคะ
ครับ
ก็คือกลับค่ะก็เลยกลับกลับหนูก็เลยกลับมาที่เมืองไทยก่อนแล้วก็ช่วงระยะระยะเวลาที่มาอยู่เมืองไทยเนี่ยก็คือเขาส่งเงินให้ให้ทุกเดือนทุกเดือนค่ะดูแลดูดูแลตลอดอะค่ะเอ่อจนจนคลอดอะค่ะ
โอเคแต่ทุกวันนี้เขาก็ยังจ่ายอยู่
จนจนมา ใช่ใช่ค่ะทุกวันนี้เขาก็ยังดูแลรับผิดชอบอยู่ค่ะแต่ที่ที่หนูไม่
คำถาม ครับ ครับครับว่ามาต่อครับ
ทำหนัก ค่ะ คือเอ่อเอ่อคำถามของหนูก็คือหนูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ทำเหมือนคล้ายๆแบบเอ่อให้ให้ลูกเป็นเป็นอ่าสัญชาติสวิสอะค่ะรับรองรับรองบุตรอะค่ะ
อือฮึเข้าใจอ่ะผมผมมีคำถามคุณคำถามหนึ่งไอ้ค่าใช้จ่ายเขาจ่ายให้คุณเดือนห้าหมื่นอันนี้ผมคิดว่าโอเค
ค่ะ
คำถามผมคือว่าตอนที่คุณท้องทำไม เขาให้คุณกลับประเทศไทย แล้วรู้ไหม
เขาเขาบอกว่า
ค่าใช้จ่ายแพง
ใช่ค่ะ
แล้วคุณรู้ไหมกฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์มีข้อหนึ่งถ้าคุณท้องแล้วอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว เรารู้ว่าใครเป็นพ่อคนนั้นต้องส่งส่งเสียคุณและคนนั้นต้องอยู่ที่ในการดูแลแล้วคุณไปเชื่อฟังสามีแฟนคุณว่าไปคลอดที่เมืองไทยไม่ได้คลอดที่นั่นถ้าคลอดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แฟนคุณต้องรับผิดชอบและลูกคุณได้สัญชาติสวิสด้วยถึงคุณจะไม่แต่งงานกัน จุดนั้น เอฟ ซี ฟังดีๆนะ
คือ
ฟังดีๆนะไม่ใช่คุณคนเดียวผมมาอธิบายส่งฝ่ายเลยคือว่าตอนที่คุณท้องแล้วกับเขาอ่ะหรือ เอฟ ซี กำลังไปอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือโซนยุโรปแล้วท้องแล้วอย่ากลับเมืองไทยให้คลอดที่นั่น เข้าใจไหมครับแต่คุณพลาดไปแล้ว พอคลอดที่นั่นปุ๊บมันมีใบเกิดว่าใครเป็นพ่อที่ต่างประเทศ เพราะว่าถ้าคุณโอเคอันนี้คุณมีหลักฐานว่าคุณไปฝากท้องที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่าเราสามารถยืนยันว่าเขาเป็นพ่ออันนี้อาจใช้ได้อาจไม่ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ แต่บางคนผมบอกเขานะบางคนอ่ะไปเกิดที่ประเทศไทยแล้วไปอยู่ที่ประเทศไทยนะครับผมแล้วผลสุดท้ายปุ๊บอยากจะฟ้องว่าเขาเป็นพ่อพ่อเขาไม่เคยมาดูแลเขาไข่ทิ้งไว้ที่พัทยาไอ้ไข่ทิ้งไว้ที่ประเทศไทยไข่ทิ้งไว้ที่ภาคเหนือทางนู้นนี้สมมตินะ นะครับผมแล้วไปมาไปมาไม่ติดต่อเลยและไอ้ตัวนี้เขาบอกพอพอจะมาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแล้วบอกว่าฉันไม่ได้ท้องกับเธอนะฉันไม่มีอะไรกับเธอนะฉันไปเที่ยวหาคนอื่นเธออยากได้ก็มาดูตรวจ ดี เอ็น เอ สิแต่อันนี้คุณมีข้อมูลอยู่ข้างในว่าลงข้อมูลอยู่โรงพยาบาลว่าคุณไปฝากครรภ์ที่นั่นคนก็คือคนนี้อันนี้น่าจะข้อมูลได้อยู่นะครับน่าข้อไม่ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ น่าจะใช้ตัวนี้เนี่ยเพราะเขาต้องรับรองเพราะมีชื่อของเขาอยู่ข้างในมีอะไรต่างๆที่อยู่ข้างในด้วยอันนั้นน่าก็โอเคไม่ต้องตรวจ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ แต่ว่าอาจจะเขาต้องการตรวจ ดี เอ็น เอ ก็สามารถทำได้นะว่า อยากตรวจ ดี เอ็น เอ ก็มีได้แต่สำคัญที่สุดตอนนี้น้องอ่ะ น้องอ่ะอายุเจ็ดขวบอีกคนก็ป่วยไม่สบายตามกฎหมายของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะผมไม่ใช่ทนายนะแต่ผมประสบการณ์ที่ผมผ่านมานะน้องเขามีสิทธิ์ได้เงินของการค่าเลี้ยงดูการช่วยเหลือคนพิการ หรือ เป็นโรคอย่างเงี้ยได้ต่างหาก นะครับผมอีกต่างหาก นะครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสาวๆที่อยู่ต่างจังหวัดสาวๆผมไม่รู้ว่าคุณจะทำงานอะไรผมไม่รู้คุณจะติดต่อเขายังไงแต่ผมต้องการให้ข้อมูลว่าดีๆว่าถ้าท้องอยู่ที่ไหนจับพ่อเซ็นชื่อว่าเป็นลูกของตัวเองอย่างน้อยให้เขาเซ็นชื่อเป็นลูกไม่ใช่ไม่ใช่ใบเกิดนะไปแจ้งที่ทางสถานทูตว่าเป็นลูกของตัวเองแต่แล้วไหมทำไมผมอยากถามอีกครั้งหนึ่งว่าเขามีเมียที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรือเปล่ามีลูกไหม
ค่ะ เขาเขาเคยมีค่ะเขาเอ่อหย่ากันไปแล้วค่ะมีลูกสองคนตอนนี้โตแล้ว
อืม อืม แล้วทำไมเขาไม่รับลูกคุณเป็นลูกอ่ะ ทำไมเขาไม่ให้ลูกคุณเป็นคนสวิสอ่ะ เด็ก คนที่ผิดคือคุณกับเขาแต่เด็กมันไม่รู้เรื่องแต่ทำไมเขาต้องมาแกล้งลูกเขาเองอ่ะเพราะอะไร
หนูหนูไม่ทราบตรงจุดนี้ค่ะเหตุผลเขาเพราะอะไรอะค่ะ จนจนณทุกวันนี้หนูก็ยังไม่รู้
ผมผมเป็นพ่อนะ
เหตุผล
ถ้าผมเป็นพ่อบอกก็ลูกกูอ่ะลูกผมอ่ะผมรับผิดชอบอ่ะที่เขารับผิดชอบห้าหมื่นถูกต้องไหมถูกต้องโอเคจะไม่เถียงจะไม่ว่าแต่ปัญหาทำไมเด็กไม่ปล่อยให้เด็กมีสัญชาติของสวิตเซอร์แลนด์ทำไมเขาต้องอายพอคุณไปมีอะไรกับคุณน่ะท้องด้วยกันทำไมคุณไม่รับทำไมคุณไม่อายพาไปหานี่แฟนฉันนี่แฟนฉันนะพอท้องปุ๊บมาอายเหรอเพื่อ แล้วรู้ไหมถ้าสมมติว่าแฟนคุณน่ะเสียชีวิตแล้วลูกของคุณน่ะยังไม่มีการพิสูจน์ว่าเป็นลูกเป็นลูกเขาแท้ๆทรัพย์สินเงินทองที่เขามีอยู่ที่ต่างประเทศประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นของลูกคนแรกกับภรรยาคนแรก
ค่ะหรือว่าแต่แต่เขาเอ่ออยู่ที่นี่เขาก็ทำสร้างบ้านสร้างอะไรให้ให้อยู่อะค่ะเขาบอกว่าส่วนส่วนนี้ก็คือเป็นเหมือนนะคะบอกว่าเป็นเป็นของหนูกับลูกที่นี่แต่แต่คือไม่ให้หนูไปยุ่งกับของลูกเขาที่นู่นประมาณเนี้ยค่ะ
มันไม่เกี่ยวอ่ะ
ที่ที่เขาพูดแบบ
มันไม่เกี่ยวคุณต้องใช้สิทธิ์ของคุณอ่ะคุณคุณไม่เกี่ยว
คร่าว
เขาเป็นพ่อภาษาอะไร คือมันไม่เกี่ยวคือเขาจะโมโหคุณยังไงก็ปัญหาของเขาแต่เขาไม่สามารถโมโหลูกได้แล้วมาอายคนอื่นนะเมื่อคุณไป ไปนอนกับคุณมาแล้วท้องในการคุณต้องรับผิดชอบอ่ะผมก็มีลูกเหมือนกันอ่ะผมก็รับผิดชอบลูกผมอ่ะทุกคนเป็นพ่อก็รักลูกนะ ทำไมไม่สนใจโอเคเขาก็รักลูกแต่ว่าเขาต้องทำให้ถูกต้อง ในตามกฎหมายว่าอย่างน้อยรับลูกคุณ อ่าเป็นลูกสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเนี่ยก็เขามีทรัพย์สินเงินทองที่อยู่ต่างประเทศก็ยังเป็นของลูกคุณน่ะ ถ้าสมมติเขาตายไปแล้วหลายๆคนที่ผมช่วยไม่ได้ที่ประเทศไทยโตยี่สิบแล้วพ่อตายอ่ะ แล้วไม่เคยรับเป็นลูกเลยอ่ะมันต้องฟ้อง มันต้องฟ้องเท่านั้นเองว่า
ๆค่ะ
พอฟ้องผู้ต้องใช้ทนายฟ้องไงครับผู้ชายบอกไม่ใช่ลูกผมนะตัว ดี เอ็น เอ ก็มีปัญหาอีกมันจะใช้เงินทุกอย่างหมดเลย แต่ของคุณมันง่ายอยู่เพราะคุณคนรู้ อ่า ที่อยู่เขามีอีเมลอะไรต่างเดี๋ยวคุณมอบอำนาจทางเราจัดการให้เอาง่ายๆก่อนเดี๋ยวผมให้ทีมงานผมมาผมจะถามทีมงานว่าใครจะรับแล้วติดต่อผู้ชายไปว่าเฮ้ยอันนี้ไม่โอเคนะเธอผมแนะนำว่าให้คุณอ่ะรับเป็นพ่อซะ นะครับรับเป็นพ่อคุณไม่ต้องกลัวว่าเขาไม่จ่ายเมื่อขึ้นศาลน่ะตามกฎหมายต้องขึ้นศาลเพื่ออะไรถ้าเขาบอกไม่รับเป็นพ่ออันนี้ เอฟ ซี ฟังด้วยนะ นะครับ น้องแฟรี่นะโก้นะครับแล้วก็คุณหลายๆคนเข้ามาฟังผมนะนะครับคุณพัชรีสวัสดีครับ ถ้าเขาไม่ยินยอมที่จะให้เป็นลูกของเขาเนี่ยก็ต้องฟ้อง ฟ้องก็คืออะไรหนึ่งปานีประนอมก่อนเช่นผมจะปานีประนอมเขาเฮ้ย คุณคุณเป็นพ่อเด็กนะคุณได้รับรองการันตีว่าคุณเป็นพ่อเพราะถ้าคุณเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเด็กจะไม่มีอะไรเลยคุณสร้างมาปุ๊บแต่เด็กอนาคตคุณตายปุ๊บเด็กไม่มีอะไรแล้วนะ แต่คุณมีทรัพย์สินเงินทองก็ยังเป็นของลูกอยู่รัฐบาลก็ยังเลี้ยงอยู่เพราะรัฐบาลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยยังมีจ่ายช่วยเหลือเด็กที่เป็นสัญชาติสวิตเซอร์แลนด์อยู่ เป็นออทิสติกเป็นพิการอะไรต่างๆก็ยังจ่ายอยู่อันนี้สิทธินี้ใช้ได้และลูกคุณที่ทำไม่บอกแบบ
ค่ะ
แบบธรรมดาไม่สบายเนี่ยอันนี้เขาก็ได้ต่างหากอีกคนเรียนแบบเขาเขาดีแล้วอันนี้ก็ได้ค่าเลี้ยงดูบิดบุตรด้วยจนจนเขาจบปริญญาเลยอ่ะ มันก็มีสิทธิ์ได้อ่ะเราต้องคิดถึงเด็กก่อนไหม
ค่ะ
ผมพูดถูกไหม
ค่ะ ถูกค่ะ
เออ เราก็ต้องถ้าใช้ทนายมันก็ต้องจริงๆผมอยากให้ขึ้นศาลเพราะอะไรถ้าเราพูดกับคุยแล้วกับเขาแล้วเขาบอกไม่เอาฉันไม่เอาฉันอายคนอื่นเราก็ต้องขึ้นศาล เพื่อ ชี้แจงว่า ให้ลูกคุณมีสิทธิ์ว่าไงครับลูก ฮะ
มาคุยธุระอยู่
<laughs> อ่ามาคุยได้ฮะคุยได้เขาพูดภาษาไทยไหม
เขาพูดไทยค่ะ
มามาสวัสดีลุงสิลูกสวัสดีครับ
ไป ไปแล้วค่ะคุณชัย
ไปแล้วอ่าไม่เป็นไร
ก็ ค่ะ
ฮะ คือผมแนะนำให้ง่ายๆก็คือว่าอันดับแรกเราก็ปานีประนอมกับเขาก่อนว่าเออคุณจะยอมเซ็นชื่อไหมว่าเป็นลูกคุณแล้วแจ้งทางอ่าทางอำเภอของคุณไหมที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่าอ่า ให้เป็นลูก นะครับ ถ้าเขาบอกไม่เอาฉันอายคนอื่นคุณก็ต้องดูแล้วว่าถ้าเขาอายก็ต้องถ้าต้องตรวจพินัยกรรมมีเอกสารตรวจ
ค่ะ
อ่าตรวจพินัยกรรมออกมาว่าเขาเป็นพ่อจริงๆนะครับเนาะเพราะยังไงคุณก็ไปอยู่โรงพยาบาลเคยไปฝากท้องโรงพยาบาลไหน
ค่ะ เอ่อ น่าจะซูริก
ซูริกใช่ไหม
ไม่แน่ใจอะค่ะ
อ่าอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรซูริกใช่ไหมก็น่าจะมีข้อมูลอยู่ข้างในนั้นนะครับเราก็สามารถขอข้อมูลได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับคุณชายอยู่ราชบุรีค่ะสวัสดีครับผมคุณสังเวียนนะครับผม
ค่ะ
นะ แล้วก็ผมแนะนำว่าก็มีสองวิธีหนึ่งวิธีแรกก็คือปานีประนอมครับว่าเออ ผมเป็นตัวแทนนะผมได้มอบอำนาจจากคุณนะแล้วลูกอีกสองคนเนี่ย คุณจะ ยอมที่จะ เซ็นเป็นพ่อไหมยืนยันตัวตนว่าเป็นพ่อไหมไปแจ้งที่อำเภอซะเอาใบเกิดลูกของคุณไปแปลไปภาษาเยอรมันเรียบร้อยภาษาอังกฤษยื่นที่ทางอำเภอ เท่านั้นเองแต่ถ้าเขาไม่ยื่นที่ทางอำเภอ ไม่ยื่นอะไรทั้งสิ้น นะครับก็ต้องฟ้องฟ้องขึ้นศาล ถามว่ามันดีสำหรับลูกคุณไหม คือคุณต้องตัดเขาอะถ้าเขาจ่ายให้คุณเดือนห้าหมื่นแต่เขาตายขึ้นมาปุ๊บคุณได้อะไรล่ะคุณต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูเด็กไหมต้องค่ากินค่าอยู่ไหม ถูกต้องไหม
ค่ะ
เอาสักวันเขาตายขึ้นมา
ค่ะถูกต้องค่ะ
อ่ะ เอฟ ซี ฟังด้วยนะสมมติว่าแฟนเขาตายมาปุ๊บจบเลยทำไงต่อ นะครับสวัสดีครับคุณชัยวัฒน์ครับติดตามตอบครับจากคนสตันดอชแลนด์ขอบคุณมากครับผม แล้วสมมติว่าสามีคุณตายแฟนไม่ใช่สามีแฟนตายขึ้นมาคุณทำไงต่อเอาคุณคิดแต่ เอฟ ซี คิดบ้าง คิดหน่อยช่วยกันคิดหน่อย อ่าสวัสดีค่ะจากพัทยาค่ะคุณเซมเบร่านะครับผม
สวัสดีครับลุงชัยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับลุงชัย
สบายดีไหมครับ
สบายดี
สบายดีครับ
สบายดี
สบายดี
ครับหนูกินข้าวยังลูก
กัน กินแล้ว
กินแล้วโอเค
กินแล้วครับ
หนูอยากเป็นคนสวิสหนูอยากเป็นคนสวิสไหมลูก
ทำไมเสียงเปลี่ยน
อยากเป็นคนสวิตไหมลุงชัย
อยากเป็น
อยากเป็นโอเค อยากเป็นลุงก็ช่วย โอเคไหมลูก
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับผมไปเล่นได้เลยลูก อืม
ค่ะไปแล้ว
ไปละ
ค่ะ
คือ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวผมจะคุยทีมงานผมให้ติดต่อแฟนคุณไปแน่นอนเขาตกใจแน่นอนอยู่แล้วครับ เขาตกใจว่ามีทีมงานของเราที่มาช่วยเหลืออันนี้เขาอยู่ประเทศไทยนะครับอยู่ประเทศไทยผมรับงานนะครับผมอยู่ประเทศไทยอันนี้เขาอยู่ประเทศไทยเนาะ ผมรับงานนะครับผมรับงานคุณเนาะแล้วก็เอกสารข้อมูลต่างๆให้คุณส่งมาทางอีเมลของผมหมดเลยนะครับอธิบายทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ฮะ เพราะว่า
ค่ะ
ส่งอีเมลเล่าประวัติย่อๆมาโรงพยาบาลชื่ออะไรต่างๆทุกอย่างส่งอีเมลพาสปอร์ตของลูกชายคุณทั้งสองคนหรือไม่มีก็บินบัตรประชาชนหรืออะไรเอกสารต่างใบเกิดก็ได้นะครับผมจากนั้นปุ๊บเนี่ยใบเกิดต้องเป็นมีใบแปลแปลใบเกิดหรือยัง
ยังยังไม่ได้แปลเลยค่ะ
ต้องแปลนะ นะครับผม
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยว
ต้องแปลต้องแปลใบเกิดนะ
เดี๋ยวไป นี้ให้
เดี๋ยวก็
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ทีมงานเนี่ยผมติดต่อไปหาเขาแล้วก็เขียนอีเมลมีอีเมลของแฟนคุณไหมครับ
อีเมลแฟนเหรอคะ
ครับมีอีเมลไหมเบอร์โทรมีอีเมลไหมเพราะเราต้องส่งใบมอบอำนาจไปด้วยว่าเราเป็นตัวแทนคุณที่เราดูแลแล้วก็จะคุยกับเขาแต่ผมดูแล้วน่าจะได้นะถ้าเขาไม่ดื้อนะน่าจะได้แต่ถ้าเขาดื้อเมื่อไหร่ปุ๊บก็เป็นการฟ้องเหมือนกัน ผมถามจริงๆคุณจะทำเพื่อลูก
ค่ะเดี๋ยวส่งมา
คุณจะทำเพื่อลูกหรือเปล่า
ทำค่ะคุณชัยเพราะว่าตอนนี้ก็คือเราสถานะเราก็คือแบบเหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนแล้วค่ะตั้งแต่ตอนที่อ่าตอนที่หนูท้องท้องโตเพราะว่าหนูอะเคยจับได้ว่าเขาอะไปมีผู้หญิงที่ที่เมืองไทยเนี้ยค่ะ
อืม อืม
อ่าแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็
นะครับผม
ค่ะความรู้สึกก็คือมันก็จะเริ่มมันเริ่มห่างแต่เขาก็
อืม
ก็ก็ดีที่รับผิดชอบลูกเขาตรงนี้ทุกเดือนแต่คือความคือความกังวลหนูก็คือหนูไม่เข้าใจก็คือว่าทำไมเขาไม่รับรองบุตรแค่นั้นเองค่ะ
อืม อืม
ที่ที่หนูข้องใจ
<laughs> โอเค
คือคือทุกอย่างดีหมด
คือเข้าใจเขามีความรับผิดชอบเขาจ่ายทุกเดือนจบเท่านั้นเองเข้าใจผมเข้าใจนะครับแต่
ค่ะ
ถ้าเขาเสียชีวิตเมื่อไหร่ปุ๊บมันจบเลยแล้วลูกคุณด้วย แล้วจะเอาสมมติจ่ายไปตายตั้งนานแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะต้องเอาก็เอาดูมาตรวจสอบ
ค่ะใช่ค่ะ
ดี เอ็น เอ เหรอ
ค่ะ
ใช่ค่ะเรื่องต้องฟ้องค่ะเพราะว่าคุณต้องคิดเลยว่าบางคนเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยบางคนผมช่วยไม่ได้นะอยู่ภูเก็ตน้องสาวน้องน้องคนหนึ่งอายุยี่สิบเอ็ดน้าชัยค่ะหนูกราบขอบคุณหนูกราบขอร้องให้คุณชัยช่วยเหลือได้ไหมผมช่วยไม่ได้เพราะพ่อพ่อเขาตายไปตั้งสี่ห้าปีแล้วอ่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะที่
นี่ของเขาคุณยังไม่ตายคุณทำตอนนี้ซะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
บางคนผมช่วยไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวส่งรายละเอียด เดี๋ยวหนูส่งรายละเอียดทุกอย่างไปทางเมลเนาะ
จริงๆ ทางอีเมลผมทุกอย่างแล้วก็เล่าประวัตินิดนึงชื่อนามสกุลเป๊ะๆเบอร์โทรอีเมลของเขาเป๊ะๆทุกอย่าง แล้วหลังหลังหลังจากนั้น
ค่ะ
ส่งเดี๋ยวผมจะพิจารณาแล้วมีใบมอบอำนาจใบมอบอำนาจไม่ใช่ของผมอะของเพื่อนผมที่เขาเดินเรื่องให้ให้คนสวิตกับคนสวิตคุยกันเอง ดีไหมครับจะดีกว่า
ค่ะ เป็น ค่ะ หนูขอส่งให้เป็นเอ่อเป็นจันทร์หน้านะคะเพราะว่า
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ่อ
ไม่เป็นไร
ค่ะต้องพา พาน้องไปรักษาค่ะมีมีนัดกับหมอ
ไม่เป็นไร ดูแลเขาเต็มที่เป็นลูกคนดูแลเต็มที่แต่ทางงานทางนี้เราก็ต้องเอาของเราเรื่องเอาลูกมาก่อน
ค่ะ
นะครับผมผมบอกว่าผัวนะผมพูดแบบภาษาชาวบ้านนะผัวหาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ลูกมาก่อนผมเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะได้ ค่ะเข้าใจค่ะ
นั่นแหละ เอามาก่อนเพราะลูกคุณมีสิทธิ์ที่จะได้พาสปอร์ตสวิตเซอร์แลนด์นะมีสิทธิ์ที่เขามาเรียนต่อที่นี่คุณเขามีสิทธิ์มาทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้น ทำเพื่อเขา
ค่ะ
นะโอเคนะครับผม
ได้ค่ะคุณ
ดูแลสุขภาพร่างกายครับ
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณชัยสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเคสเคสหนึ่งที่ประเทศไทยนะครับเนาะ คือเหมือนผมพูดตลอดเวลาบางคนก็มาหาผมน้าชัยคะน้าชัยครับพ่อผมเป็นคนประเทศนี้ประเทศนี้แล้วก็ตายไปตั้งนานเนี่ยมันมันผมช่วยยากนะเพราะหนึ่งไม่มีการตรวจ ดี เอ็น เอ มีกับใบเกิดเฉยๆบางครั้งก็บอกใบเกิดเนี่ยเป็นพ่อจริงหรือเปล่าเธอไปนอนกับใครมาแล้วจุกเลย เราบอกเอ้ยคุณมันก็ต้องตรวจสอบว่าเขาเป็นพ่อจริงไหมตรวจสอบ ดี เอ็น เอ ต่างๆนะต้องใช้เงินเยอะมากนะครับแล้วก็ ผมแนะนำว่าให้ให้ตอนนี้มีคนที่รู้ตัวที่ประเทศไทยนะครับผม รู้ตัวว่าที่ประเทศไทยว่าแฟนคุณน่ะคุณติดต่อเขาทางแอปแล้วไปรักโอ้ดีตรงนี้ทุกสิ่งอย่างพอสุดท้ายท้องขึ้นมาก็จะเลี้ยงลูกเงี้ยพอเลี้ยงลูกแล้วเนี่ยเขาก็ส่งเงินมาให้เขาก็ไปหาคนอื่นต่อไปเพราะฉะนั้นโอเคเขามีความรับผิดชอบอันนี้ก็ต้องชมเขานะเขามีความรับผิดชอบที่ยังยังทุกเดือนจ่ายเพราะหน้าที่เขาแต่ทำไมเด็กไม่มีสิทธิ์เป็นคนสวิสหรอ ทำไมเขาต้องอายพอนอนผู้หญิงแฟนตัวเองไม่อายพอท้องขึ้นมาอาย ผมไม่อายนะผมเอาลูกก่อนเป็นหลัก นะครับไม่ใช่คนอื่น ผมเอาลูกเป็นหลักก่อนนะครับผมเนาะประมาณนี้ เอฟ ซี วันนี้ก็ได้ความรู้หลายๆอย่างที่มาคุยกับคุณชายสวิตเซอร์แลนด์สิ่งไหนที่เป็นความรู้นะครับทางประเทศไทยนะครับผมก็จะให้ความรู้กับคนไทยทางประเทศไทยเรื่อยๆเรื่อยๆและคนไทยที่อยู่ต่างประเทศด้วยครับเมื่อเห็นแล้วเนี่ยถ้ามีความรู้ก็กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ